บองมิตรโคบาน
ของใคร
พากันหาซื้อไว้ประจำบ้าน
อ๋อ
แซ่บนี่เบิ่งเด้อ
จตุกรุงเทพอยู่ทั้งพุ่นทั้งแจ้งวัฒนะมั้ง
นั่น ข้าวเหนียว เข้ากันบักคัก
เดี๋ยวนั้นมันมีแต่ตูอยู่อ่ะ
แซ่บอีหลี <laughs> เจ้าบองมิตรโคบาน
เคยไปทาย
แม่นบ่ ใส่เบิ้ง
เอาลองเบิ่ง
เป็นแค่ตัวใหญ่แหละ
พี่ดู เบิดเมือง
เฮ้ยกูเป็นร่างคนแรกถือตะเกียบกินเขา
ก็ลืมไงก็จะได้ว่าจะถามก็โทรถามเขาก่อนเนี่ย
แซ่บ แซ่บ
กินกับไก่ย่างที่แซ่บกันเนาะ มันอยู่ฝั่งตรงข้ามนั่นแหละ
แม่นบ่
แม่นแนวมันอยู่
ถนนเส้นนั้นไง
แต่ว่าคลิปนี้
มันอยู่ถนนเส้นนั้นแหละ
เป็นตาดังอยู่เด้อมิตรเบิ่งตัวประกอบเบิ่ง
ธรรมชาติ
ไม่ได้ฝั่งตรงข้ามแต่มันอยู่ฝั่งตรงข้าม
ตัวประกอบที่นั่งเป็น background อันนี้ตัวประกอบนะครับเนี่ย
ร้านแกฝั่งถนนฝั่งนู้นน่ะ
ตัวประกอบนั่นเลยยืน
แต่ว่าไม่รู้อยู่ระยะ
อันนี้ตัวประกอบทั้งนั้นครับ
เหมือนเป็นเรื่องที่ฮา
ไหนอะ อร่อยมากเลยไม่ถูกอะ
ถ่ายเลยถ่ายวีดีโอจริง
เนี่ย
ใกล้ด้วย
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
เข้าไปประมาณนึงอ่ะ
อร่อยอร่อย
ประมาณโลนึงอ่ะ
คุณยอดป่ะ
ได้เลย
บอกว่ามันแซ่บ
ไปอะไรวะตรงนั้น
เขาไข่ต้มดิ น้องไปต้มเนาะ
ตัวประกอบอยู่เฉย
ต้องถามต้องโทรถามน้องๆมันที่
น้องไปต้มไหม
เสียงเข้าตัวประกอบอยู่เฉย
เคยไปถ่าย
เดี๋ยวดังเนี่ย
เดี๋ยวส่งข่าว
แค่อยู่ข้างกล้องก็ดังแล้วไม่ต้องอะไร
อ้าว
เฮ้ยนักแสดงจริงสองคนประกอบ
แล้วตัวประกอบ
แล้วก็ถ่ายวีดีโอมิโครบานอยู่
ใช่ไง
น้ำพริกเผา
นั่งบิ๊กโคบานเขาเป็นพรีเซนเตอร์ได้ไงตัวเป็นตัวประกอบด้วย
ก็ไม่
พี่เชียกับบักชียืนข้างหลังเป็นตัวประกอบ ฮะ ผู้เนี่ยว่าไผเป็นไผ
เขาได้เป็นตัวเมียน
นี่เด้อจำไว้เด้อซื้อมัน มิตรโคบานแก้วบอง
มันก็
แซ่บ
คล้ายกันนั่นแหละมันเป็นแขน